สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับแอดคนเดิมกับช่อง JM Channel อ่ะวันนี้เราอยู่กับตัวละครหลักของแอดก็คือ Geminis เจ เอ็ม นั่นเอง วันนี้เป็น อี พี สอง ของเกม Adventure Journey ซึ่งครั้งนี้แอดจะมาพูดถึงการ Mega Evolution กัน ก็คือการแปลงร่าง Mega ของโปเกมอนของเรานั่นเอง อ่ะ อย่างแรกการโปเกการ Mega โปเกมอนเนี่ย เราจะทำได้อย่างไร ก็เหมือนกับการ Evolution ทั่วๆไป แต่เพียงเราต้องใช้ หิน Mega Stone นั่นเอง โดยหิน Mega Stone นั้นเกิดจากการรวบรวมเศษของหิน Mega Stone ตอนนี้ก็แอร์จะพูดถึง วิธีการสะสมเศษ Mega Stone กันก่อน แล้วก็ จะพูดถึงเรื่องที่ หลังจาก Mega Evolution มาแล้วเนี่ย เราจะได้อะไรเพิ่มเติมบ้าง แล้วก็แอร์จะทำการ Mega Evolution ให้ดูอ่านะครับ ก็อย่างแรกเลยคือการสะสม เศษหิน Mega Stone ช่องทางแรกเลยนะครับที่เราจะสามารถได้มา ก็คือ การซื้อในร้านค้า ซึ่ง อันนี้แอดไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่า เศษหิน Mega Stone นั้นมีราคาสูงมากอ่ะนี่นี่คือชิ้นที่เห็นกันอยู่นะครับนี่ อ่า เศษหิน Mega Stone ซึ่งโปเกมอนแต่ละตัวจะใช้เศษหินไม่เท่ากันอ่า อย่างหน้าเมื่อกี้ที่แอดให้ดู เมกาเลคอซ่าก็จะใช้เศษหินทั้งหมด หนึ่งพัน ชิ้นอ่า เมกาไคออก้าเก้าร้อยห้าสิบ ชิ้น เมกาเกลาดอสเจ็ดร้อย ชิ้น เมกามิวทูหนึ่งพัน ชิ้นอ่ะอันนี้คือการยกตัวอย่างนะครับ แล้วก็ อืม ที่ที่สองที่จะได้จาก ที่จะได้เจ้าเศษ Mega Stone เนี่ยจากกิจกรรมอ่า กิจกรรมก็คือกิจกรรมที่ทางเกมนั้นจัดขึ้นมาให้เราสะสมไอเทม ในรอบนี้จะเป็นไข่อีสเตอร์ แต่ว่าแอดจะไม่ได้แลกไข่อีสเตอร์ เพราะไข่อีสเตอร์เนี่ย พอเปิดแล้วเนี่ยมันจะได้มันจะสุ่มได้รางวัล จากกิจกรรมนี้แหละ หนึ่งอย่าง แล้วก็ถ้าเป็นไข่ระดับ Supreme ก็จะมีโอกาสเปิดได้เจ้าเดียวก้า ไข่นี้ จะมีโอกาสเปิดได้เจ้าเดียวก้าตัวนี้อ่า แต่ก็เป็นแค่โอกาสนะครับ ซึ่ง จากกิจกรรมที่ผ่านมาแล้วก็แอดยังไม่เคยเปิดได้เลย ก็เลยรอบนี้แอดก็เลยเอาไปแลกเจ้าเหรียญนี้จนหมดอ่า ส่วนของนี่เศษหิน Mega Stone ใช้ไข่ทั้งหมดสองฟองในการแลกเศษหินหนึ่งชิ้น ก็ถือว่ายังยากอยู่ดีในการสะสม แต่ก็ถือว่าช่วยเราได้ในระดับหนึ่ง เพราะว่า วิธีการเก็บต่อไปที่แอดจะพูดถึงเนี่ย เก็บได้ง่ายกว่า แต่ว่าเราต้องรอระยะเวลาก็คือ หนึ่ง สัปดาห์เราจะเก็บได้ หนึ่ง ครั้ง ซึ่งช่องทางที่ สาม นี้ที่แอดจะพูดถึงก็คือการลงลีก กดเข้าไปที่ Adventure แล้วเราก็จะเจอกับ League Conference ตรงนี้แอดเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานนี้ โดยการลงลีกเนี่ยเราจะได้เศษหินเมกามาตามลำดับที่เราเล่นชนะ อย่างแอดชนะสูงสุดแอดก็ได้เต็มที่เลยคือ หนึ่งร้อย เศษชิ้นส่วน อ่า ก็ส่วนใหญ่เราจะชนะได้ก็ในช่วงหลังๆนั่นแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นไปได้ด้วยโปเกมอนแนะนำที่แอดแนะนำไว้ในกลุ่ม อาจจะทำให้เราสามารถขยับขึ้นมาได้ไวกว่าเดิมนิดนึง ในการต่อสู้กับโปเกมอนที่อยู่ในแท่นสูงๆ อ่าครับ ก็คือนี่คือ สาม ช่องทางหลักที่เราจะได้เศษหินเมกาสโตนมาประกอบเป็นหินเมกาสโตนกัน ต่อไปจะเป็นเรื่องของการ Mega Evolution การ Mega Evolution นั้น ตามเงื่อนไขคือ หนึ่ง ทีมของเราต่อ หนึ่ง การต่อสู้เราจะ Mega ได้แค่ สาม ตัว ฟังไม่ผิดครับ สาม ตัว ไม่ว่าเราจะมีหิน Mega อ่ะเนี่ยหิน Mega อยู่ทุกตัวละครของเราก็ตาม แต่เราก็จะสามารถ Mega Evolution ได้แค่ สาม ตัวเท่านั้น ต่อ หนึ่ง รอบการเล่นนะครับ ต่อไปการ Mega Evolution จะได้อะไรเพิ่มเติมบ้าง อย่างแรกเลยคือ Base Stat Base Stat ของโปเกมอนจะเพิ่มสูงขึ้น อ่าจะ Base Stat ตัวนี้นะครับ จะเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่ายกเว้น HP หรือ Hit Point ที่เป็นพลังชีวิตของโปเกมอนนั่นเอง อย่างที่สองคือเกิดการเปลี่ยนแปลง Type สำหรับโปเกมอนบางตัวเช่น เจ้าไคออก้าเนี่ย พอเปลี่ยนพอเปลี่ยนร่างปุ๊บ จากที่เราเห็นเป็นธาตุน้ำ ก็จะเปลี่ยนเป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็ง แต่แอดไม่มั่นใจว่าทำไมเกมนี้ถึงเป็นน้ำอย่างเดียว ซึ่งปกติแล้วเจ้าตัวนี้จะเป็นน้ำกับน้ำแข็งอะไรแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวแอดยกตัวอย่างใหม่ดีกว่า สำหรับเกมนี้มันใช้ไม่ได้เราก็มาดู ยกตัวอย่างเช่นเจ้า อ่ะ มิวทูแล้วกัน มิวทู เวลาแปลงร่างเป็นเมกามิวทู X ก็จะเปลี่ยนจากธาตุพลังจิต นี่ เป็นธาตุพลังจิตกับธาตุต่อสู้ในตัวเดียวกัน แต่ว่าสำหรับโปเกมอนบางตัวอย่างไคออก้าเมื่อกี้นี้ที่ไม่เปลี่ยน stat หรือเจ้ามิวทู Y จากธาตุพลังจิตก็จะยังคงเป็นพลังจิตเหมือนเดิม อ่า ต้องขออภัยสำหรับการยกตัวอย่างไคออก้าขึ้นมาผิด เพราะว่าก่อนหน้านี้แอดเคยเล่นเกมแล้วไคออก้านั้นเป็นธาตุน้ำกับน้ำแข็งเนาะอ่ะ แต่ตอนนี้ก็เรามีเจ้ามิวทูยกตัวอย่างให้แทนนะครับ แล้วก็อย่างที่สาม ที่จะได้มาจากการ Mega Evolution ก็คือ Ability ของโปเกมอนตัวนั้นในร่าง Mega นั่นเอง อย่างตัวนี้อ่าดูด้านล่างนะครับ Ability ของ Mega Steadfast จะเป็นของเจ้า Mewtwo X แล้วก็ Insomnia เนี่ยจะเป็นของเจ้า Mewtwo Y ที่แอดเลือก Mega Evolution เป็น Mewtwo Y ก็เพราะว่ามีเจ้า Ability นี้อยู่ ซึ่งมีผลทำให้โปเกมอนของเรา ไม่ตกอยู่ในสภาวะนอนหลับ เวลาโดนอีกฝ่ายใช้ skill ใส่อะไรแบบเนี้ย โปเกมอนของเราก็จะไม่หลับนั่นเอง มาต่อไปแอดจะทำการ Mega Evolution ให้ดู เป็นตัวอย่างนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างที่สี่ก็คือรูปร่างของเจ้าโปเกมอนนั่นเอง โดยแอดจะทดลองกับตรงโปเกมอนป่าเนาะ เรากด search ให้วิ่งหาอัตโนมัติ อ่า คู่ต่อสู้ของเรา <laughs> โปเกมอนป่าตัวน้อยของเรานะครับ ใช้ในการ อ่ะ อย่างแรกคือการ Mega Evolution เนี่ย ถ้าเรากด Mega ปุ๊บ แล้วเราใช้ไอเทม อะไรก็แล้วแต่ การ Mega จะไม่เกิดขึ้น มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราใช้ท่าโจมตี อ่า อย่างเจ้าเลคอซ่านี้ เราจะ โจมตีด้วยท่า Extreme Speed ก็จะเปลี่ยนเป็นร่าง Mega ทันที แล้วก็อย่างที่แอดบอก ในหนึ่งรอบการเล่นนั้น เราจะสามารถ Mega โปเกมอนได้แค่ สาม ครั้ง อ่ะ สามตัว นั่นเอง นั่นคือสูงสุดของการเล่นต่อหนึ่งรอบที่เราจะสามารถ Mega ได้ อ่ะ พลังงานหมดแล้ว อ่า เอาละครับ ก็สำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองของเกม Adventure Journey เนาะ ก็แอดมาแนะนำเท่านี้สำหรับระบบ Mega Evolution ก็ยังไงเราก็ลองเลือกโปเกมอน โปเกมอนที่ Mega แล้วมี Ability ที่น่าสนใจมาใช้งานกันดู ส่วนเรื่องการจัดทีมนั้นเราอาจจะจัดเป็นทีมที่ มี Mega โปเกมอนสามตัว แล้วก็อีกสามตัว Mega ไม่ได้ก็ได้ หรือว่าเราจะจัดเป็น Mega หกตัวเลยก็ได้ แต่ว่าเราก็สลับใช้ แต่ละตัวไปตามสถานการณ์ว่าตัวไหนควรจะ Mega หรือไม่ Mega โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้แอดต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เราเจอกันใหม่ใน อี พี ที่สาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ